อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องพลอยทำอะไรคะ
ปิ้งปลาอยู่
ทำอาหารปิ้งปลาอยู่เหรอคะ
เออ
นี่คือเตาปิ้งปลาของหนูเหรอคะ
ใช่
โอ้โหมีเมนูอะไรบ้างคะ
มีเมนูปลาชูชิ
ปลาทูชิ แล้วก็อะไรอีกคะ
อืมเมนูไก่ทอด
เมนูไก่ทอด โอ้โห แล้วมีเมนูอะไรอีกคะ
มีเมนูซูชิ
โอ้โหกำลังทำอาหารอยู่เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อื้อหืออันนี้คือชา นี่คือจานหนูเหรอคะ
ใช่นี่คือจานนะ
กำลังจัดอาหารใส่จานเหรอคะ
ใช่
โอ้โห หนูทำเองคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
หนูทำเป็นเหรอคะ
ใช่ดูดิ
เอ้ยทำอะไรนะอืม
เดี๋ยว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 หนูทำตุ๊กตาให้กิน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหนูทำตัวการ์ตูน
อ้าวอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งมีตัวมาด้วย
มีใครมาด้วยใครมาคะ
ไอ้น้อยอะหนูทำเมนูอยู่ไอ้น้อยไอ้น้อยหนูทำเมนูอยู่มาดูกันป้านกันหนึ่งเดี๋ยวหนูไปจับปลาตัวหนึ่ง
อ่าไปจับปลามาปิ้งเหรอคะ
นี่จับปลามาปิ้งสองตัวนี่ไงได้ปลาสองตัวเลย
อ๋อ นี่คือปลาหนูเหรอคะ
ใช่ปลาสลิดกับปลาทูอะ
ปลาสลิดกับปลาทู
มันว่ายน้ำเป็นหนูดูแหละเดียว
แกงยะนางอะ
นี่มันเจอหนึ่งตัว แต่ก็ต้องใส่จานอีกอันวันนี้มันสะอาดนะคะ
เอาวางไว้ก่อนค่ะ
หมดอีก
วางไว้ก่อน
จำไม่ได้เหรอเช้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ผัดขิงตองถุงผัดขิงกับแกงยะนาง
นี่คือเกลือ ซอส
อืม
เอาไว้ใส่อาหารนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องเอากุ้งก่อน นี่กุ้งอยู่นี่เนื้อกุ้งหนูปลา
อ๋อนั่นคือกุ้งเหรอคะ
กลับไปก็ไม่ต้องทำอุ่น
ใช่เนื้อกุ้งไงเฮ้ยวิ่งมาด้วย
เฮ้ย แมวเขาก็หิวนะหนูทำอาหารอร่อย
เจ๊คุณเหลิมพวกเนี้ยห้าถุงอะเขาเบิกแกงย่านางเนี่ยนะ
อื มเอาไปสิ
เหลือไปขายมาเท่าไหร่เราผัดขิงก็เหมือนกัน
มัมมัม
เพราะว่าเราไปส่งบ้านยายคุณเหลิม
เอ้ามัมมัม
มัมมัม
ทำไม่เยอะอย่างกับ
ยูยี่
ดูนี่กินเลยสู้ๆเอ๊ะ
เหลือเยอะก็ไม่
โอ้โห
จะให้กินแล้ว
ยูยี่ โอ้โหยูยี่จุ๊บน้องพลอยเลย
นี่ เย้แบบนี้ไม่ให้ต้องตัวอื่นไหนอะ
ยูยี่
เอาไปดิง่ายไง
ยูยี่อ้าวยูยี่จะโดน จะโดนเป่าอั้งกัดนะ
ตี
แต่ขิงไง เยอะเกินมีแต่ขิงเต็มถุง
ยูยี
แล้วกับนี้ไม่ใช่ไรจริงๆเลย
โอ้ยูยี่เมา ยูยี่เมา
อย่างเงี้ยกินไม่เป็นนะเถอะลองให้ติดใจ
ยูยี่เมา
หนูมาแล้ว นี่ นี่คือเทโบอีของหนูอะ
ยูยี่เขากินหญ้าค่ะ ยูยี่เขาเมาหญ้าค่ะ
อันนี้คือเทโบอี
เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เทโบอี
คือว่ามีอะไรมั่งที่ยายนุ้ยไม่อร่อยอะ
เฮ้ย ใครวิ่งตัดหน้า
วิ่งไปวิ่งกลับได้ก็ช่างมันเถอะ
ตายอร่อยขนาดนั้นเวลายายนุ้ยไม่เหมือนลูกเลย
ระวังเราเย็ดนะ
ระวังร้อนนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ดูใส่
หนูกำลังทำอะไรเหรอคะ
กำลังหา
ทำห่ออาหารเหรอคะ
ใช่
ห่อไส้ขนมเหรอคะ
โอ้ใช่ซูชิ
ไม่ไปเอาสามสิบอะ
นี่อ่าที่เราสั่ง นี่กินไปเลย
อ๋อทำอาหารให้แมวกินเหรอคะ
ใช่แม่พวกนี้ชอบกินหญ้าน่ะ
อืม
เนี่ย เอาไปสิ
เฮ้ยแมวกัดเลย
แมวกัดพอดี
แมวสงสัยจะอร่อย
อืมเอาไปสิเอาไป เอากิน กินที่กุ้ยกิน
โอ้แมวอร่อยจนตะลึงไปเลยเหรอคะ
ใช่ตะลึงไปเลย แบบนี้มันไปแล้ว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปจะกิน อาหารที่เราสั่งได้ นี่ตามมือไปเลยเอาไปสิกินไป เอากินไป กินละเว้ย
ทุกอย่างมีอะไรมั่งที่ยายนุ้ยไม่อร่อย
แบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้เออาหารที่เราสั่งได้ค่ะถ้าลองกินดู นั่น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 
โอ้โห โอ้ยบ้านเรามีเสือด้วย เห็นไหม
นะ เสือเชียร์คาดัมบอย
เสือออกมาจากป่า
มันเล็บดีลงมา มันจะหิวแล
เสือออก้มาจากป่า
ว มีเสือตัวอะไรอยู่ตรงนั้น
โอ้ มีเสือออกมาจากป่า บ้านเรามีเสือด้วย
ดูดิเสือแมวเสือเชียร์
เสือแมวอ้า
มาเดินมาแล้ว
เสือตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่ออีวี่อะชื่อเอยาล่าค่ะ มาเดินกับหนูเล่นๆ
ชื่อยาย่าค่ะ ยาย่าคะ
ตัวไหนชื่ออีวี่
ยาย่าคะ
คิดออกแล้วอืม
ออกกล้องหน่อยค่ะ
อืม อืมอืม
ยาย่าน่ารักจังเลย
อ้าวแล้วใครเอาหัวปีเนี่ยไปวะ
นี่ไง
อ๋อ
แม่ครัวทำอยู่นี่
โอ้โหอาบน้ำแล้วอย่างนี้หืม
อาบน้ำยังคะ
อาบน้ำแล้ว
ใครเห่าหรือว่าเนี่ยบนหัวขาวๆเนี่ย
ไม่มีเอาหรอกอืม
โอ้โหฝักใหญ่แล้วเว้ยโอ้ยใหญ่จริงด้วยนี่
ทำ bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
อยากให้น้องพลอยทำอาหารอะไรก็
หางกรอบแล้ว
คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ฝากอะไรคะ
ฝากอาหาร
ฝากกดอะไรคะ
ฝากกดใช้กดแลกดรักไว้ด้วยนะคะ
กดตับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
นี่ทำอะไรยังไม่เสร็จเนี่ย ห่อไส้ขนมเหรอคะ
ใช่ นี่ เสร็จแล้ว
ไหน ให้กล้องดูหน่อย กินโชว์เลย
อ่า
เพื่อนๆอยากกินอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ใช่ไหม
ใช่
พิมพ์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ
ทิ้งไว้ได้นานดิค่ะ
เอาไปย่างปิ้งเลยค่ะ
เสร็จอันหนึ่ง อันหนึ่งเสร็จแล้ว
อื
แต่ก็ได้ใส่ไส้ขนม
ม ขอขอจานนี้ได้ไหมคะ
จานนี้ก็ได้
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
เมนูซูชิ
เมนูซูชิโอ้หนูชอบกินเหรอคะ
ใช่นะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แบบนี้ก็ใส่อะไรอีกนะ